When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแจ้งข่าวลือนะครับ ในส่วนของ iPhone M1 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมาใหม่นะครับ ก็ฉีกกฎในส่วนของ iPhone สิบสอง เอส iPhone สิบสาม นะครับ จะไม่มีจะเป็น iPhone M1 นะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่ถ้าได้มาจริงๆนะครับ แรงสุดๆเลย ราคาก็คงจะแรงตามไปด้วยนะครับ ครับ มาดูครับการเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับ เริ่มจากโครงสร้างก่อนเลย จะมีติ่งอยู่ด้านบนของตัวเครื่องนะครับ จะเป็นติ่งของกล้องหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่หลายๆช่องบอกว่าจะเป็นติ่งของกล้องนะครับ ก็คือว่าจะไม่มีกล้องนะครับ แสดงออกที่หน้าจอหรือจะไม่มีรอยบากของกล้องแล้วนะครับ ครับในส่วนของกล้องนะครับ จะซ่อนอยู่ใต้จอนะครับ ก็จะเป็นซ่อนอยู่ตรงติ่งนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าจริงไหมนะครับ ครับในส่วนของกล้องหลังนะครับ จะมีอยู่สี่ตัวจะขนาดเดียวกันเลยนะครับ ในจากรูปนะขนาดเดียวกันเลยทั้งสี่ตัวครับ แล้วก็ในส่วนของที่เปลี่ยนแปลงไปจะเป็นชิปนะครับ จะใช้ชิป M1 นะครับ ที่เหมือนกับ iPad Pro นะครับ ที่ได้รีวิวไปหรือว่า iMac นะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าชิป M1 เนี่ยเป็นชิปที่ประมวลผลเร็วมากเลยครับ ในความคิดส่วนตัวนะครับ ถ้าใช้ชิป M1 เนี่ยผมว่านะอาจจะใส่กับรุ่นที่เป็นรุ่นที่แพงที่สุดของ iPhone นะครับ เพราะว่าขนาดของตัวเครื่องต้องใหญ่นะครับ หรือว่าจออาจจะเพิ่มขึ้นจาก หกจุดเจ็ด เป็น หกจุดแปด นิ้ว หรือ หกจุดเก้า นิ้วก็เป็นได้ หรือว่าไปลดในส่วนของวงจร ลดในส่วนของแบตเตอรี่นะให้เล็กลงเพื่อจะยัดชิป M1 เข้าไปได้นะครับ เออถ้าทำได้เป็นอะไรที่ดีเลยนะครับ หรือลดขนาดของชิปให้เล็กลงนะครับ เพื่อจะได้ใส่กับ iPhone ได้ทุกรุ่นนะครับ ผมว่าดีจริงๆเลยนะครับ เป็นศักราชใหม่ของตัว Apple ทุกรุ่นนะครับ ที่เอามานำขายกันนะ ผมว่าเออดีจริงๆนะครับ ครับคลิปนี้ลองดูนะครับว่าจะเป็นจริงไหมนะครับ ถ้าเพื่อนมีความคิดเห็นใดๆนะครับ ก็ลองส่งมาได้นะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจจริงๆนะครับ ในส่วนของ Apple ตัวใหม่ แต่โครงสร้างผมว่าเป็นอะไรที่ฉีกในส่วนของโครงสร้างอาจจะมีคนที่สนใจนะครับที่ซื้อหรืออาจจะไม่มีคนที่สนใจโครงสร้างนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นโครงสร้างที่มีรูปแบบเหมือนจิ๊กซอว์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ แต่ผมคิดว่านะความคิดเห็นส่วนตัวนะ ถ้าใส่ในส่วนของเคสแล้วมันก็หายมองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็เลยอ่าไม่เป็นไรในส่วนของอ่าโครงสร้างนะครับ แต่สนใจที่ชิปนะครับ ถ้าลงมาได้แรงจริงๆนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ครับ สวัสดีครับ